รายการสถานีความคิดเป็นรายการทั่วไปเหมาะสำหรับบุคคลทุกวัย
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกับดิฉันสุวิญญานุ่นพันธ์ในรายการสถานีความคิด รายการที่จะเปิดมุมมองท่านผู้ชมคิดรอบด้านมากขึ้นท่านผู้ชมคะในรอบ 10 ปีที่ผ่านมาเด็กที่ป่วยเป็นโรคจิตเวชได้เพิ่มขึ้นทั่วโลกอย่างน่าตกใจค่ะบางคนนะคะผู้ปกครองบางคนอาจจะมองข้ามปัญหาเล็กๆน้อยๆค่ะอาจจะคิดว่าการที่เด็กซนผิดปกติเด็กมีความก้าวร้าวพูดช้าหรือว่ามีพฤติกรรมแปลกๆนะคะทำให้เราไม่สนใจและคิดว่าเป็นพัฒนาการที่ล่าช้าของเด็กไปเองนะคะแต่อย่างไรก็ตามค่ะโรคนี้นะคะเป็นโรคที่ยังไม่ทราบสาเหตุที่แน่นอนและที่สำคัญค่ะยังไม่มียาใดที่สามารถจะรักษาได้หายขาดแต่ว่าอยู่ที่การฝึกฝนและอยู่ที่การรู้ตัวตั้งแต่เล็กๆค่ะดังนั้นท่านผู้ชมที่คิดว่าลูกหรือบุตรหลานนั้นมีพฤติกรรมที่แปลกๆพัฒนาการแตกต่างไปจากเด็กทั่วไปนะคะต้องสังเกตค่ะและเรามาทำความรู้จักกับโรคนี้กันไปพบกับผู้เชี่ยวชาญทางด้านจิตเวชเด็กกันค่ะวันนี้รายการสถานีความคิดจะมาคุยอย่างเจาะลึกถึงสาเหตุและวิธีการฝึกฝนและรักษาโรคนี้กันค่ะมาพบกันช่วงหน้านะคะช่วงนี้พักสักครู่ค่ะ
เราเคยฝันกันว่า พลังงานและผลิตภัณฑ์จากวัสดุสังเคราะห์ จะไม่เพียงปลอดภัยต่อทุกชีวิต แต่จะต้องเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม และสามารถหมุนเวียนกลับมาใช้ได้ ไม่มีวันหมด วันนี้พลังความรู้ได้เริ่มสร้างนวัตกรรมมากมายที่เราเคยฝันให้กลายเป็นจริง กลุ่มปตท เชื่อมั่นว่า วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีจะนำมาซึ่งชีวิตที่ดีและยั่งยืน
สนับสนุนโดยปตท.พลังที่ยั่งยืน ท่านผู้ชมคะวันนี้เราได้รับเกียรติจากนายแพทย์ณัฐวัฒน์งามสมุทรจิตแพทย์เด็กและวัยรุ่นโรงพยาบาลสมิติเวชศรีนครินทร์ค่ะสวัสดีค่ะคุณหมอคะ
ครับ สวัสดีครับ
คุณหมอคะปัจจุบันเรารู้สึกว่าเด็กเนี่ยมีปัญหาทางด้านจิตเวชจริงๆแล้วเนี่ยมันสถานการณ์เป็นยังไงคะปัจจุบันมันมีมากขึ้นหรือน้อยลงอย่างไรคะ
ครับ ครับ คือถามว่าเจอเยอะขึ้นไหม เจอเยอะขึ้นนะครับแต่เราไม่สามารถเปรียบเทียบได้ว่าเมื่อก่อนกับตอนนี้มันต่างกันแค่ไหน
ค่ะ อืม
เพราะอะไร เพราะจริงๆหนึ่งเนี่ยที่มันดูเยอะขึ้นนะครับ ประเด็นแรกเลยก็คือ คุณพ่อคุณแม่มีความเอาใจใส่กันมากขึ้น
ค่ะ
มีความรู้ทางด้านนี้เผยแพร่ไปในทางสื่อต่างๆมากขึ้นเนี่ย
อืม
ก็เลยมีการรู้ว่ามันมีหลายๆโรคนะที่เราต้องพามารักษาอย่างเช่นสมาธิสั้นออทิสติกหรือภาวะ
ค่ะ อืม
LD ต่างๆซึ่งพวกนี้เนี่ยเมื่อก่อนอาจจะไม่เคยรู้มาก่อน
ค่ะ อืม
สมัยก่อนก็คนนี้ซน
อืม
คนนี้อาจจะพูดไม่ได้คนนี้อาจจะเป็นอะไรก็ปล่อยไว้
อืม เขาไม่รู้ว่าเป็นจิตเวช
ใช่ครับแต่นี้พอมีสื่อมีอะไรตรงนี้ออกไปตรงนี้เยอะขึ้นเนี่ยมันก็จะมีการเข้ามารักษาหรือเข้าถึงการบริการมากขึ้นตัวเลขก็จะดูเยอะขึ้นนะครับแต่ถามว่าถ้าเกิดเราดูตัวเลขจริงๆแล้วเนี่ย
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
ในประเทศไทยก็คงประมาณสัก 10%
10% เป็นจิตเวชหมายถึงว่า
เป็นปัญหาทาง
มีปัญหาทางจิตทางเขาเรียกว่าอะไรคะจิต
ที่เรียกว่า เขาเรียกว่าอะไรปัญหาทางจิตเวชในเด็กแต่ว่าไม่ใช่โรคจิตนะครับ
ไม่ใช่โรคจิต
หลายๆคนจะเข้าใจเอ๊ะจิตเวชคือโรคจิต
อา
จิตเวชอย่างเช่นออทิสติกก็เป็นปัญหาทางจิตเวชเด็กแบบหนึ่งสมาธิสั้นก็เป็นปัญหาทางจิตเวชเด็กแบบหนึ่ง
เป็นการบกพร่องทางสมอง
อย่างเงี้ยนะครับ ใช่บกพร่องทางสมองส่วนใหญ่นะครับอีกอันหนึ่งก็อาจจะเป็นปัญหาเรื่องอารมณ์
อืมค่ะ ค่ะ
เรื่องอารมณ์ซึมเศร้าเรื่องอารมณ์แปรปรวนต่างๆนะครับพวกนี้ก็จะเป็นปัญหาทางจิตเวชด้วยเหมือนกัน
อืม ค่ะ ค่ะ
นะครับหลายๆคนจะเอ๊ะพอบอกโรคทางจิตเวชหมายถึงโรคจิตมันไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่เหมือนผู้ใหญ่
นะครับ ไม่เหมือนผู้ใหญ่แต่ผู้ใหญ่ก็คือโรคทางจิตเวชก็มีหลายโรคเหมือนกัน
อืม เหมือนกัน
นะครับก็คือไม่ใช่ว่าโรคทางจิตเวชต้องเป็นโรคจิตอย่างเดียว
อืม ค่ะ
เพราะเช่นในผู้ใหญ่ก็คืออย่างเช่นโรคทางจิตเวชก็คือโรคซึมเศร้าก็เป็นโรคทางจิตเวชของผู้ใหญ่เหมือนกัน
อืม อืม ค่ะพูดถึง10%เนี่ยก็จัดว่าเยอะเหมือนกันนะคะคุณหมอ
ก็เยอะแต่อันนี้หมายถึงรวมหลายๆโรคนะครับก็คือทั้งสมาธิสั้นออทิสติกโรคอารมณ์แปรปรวนโรคซึมเศร้า
รวมหลายๆโรค ค่ะ
ปัญหาพฤติกรรมบางอย่างที่อาจจะเข้าสู่เป็นโรคหรือว่าภาวะสติปัญญาบกพร่องคือมันหลายๆอันรวมกันบางคนว่า
ค่ะ
10% ดูเยอะ
ดูเยอะ
แต่ว่าจริงมันคือหลายๆโรครวมๆกันไม่ใช่เฉพาะโรคใดโรคหนึ่งนะครับ
อืม ค่ะ คุณหมอบอกพอจะแบ่งแยกได้ไหมคะว่าจิตเวชในเด็กเนี่ยเป็นมีกี่แบบหรือว่ามีกี่โรคอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับผม คือถ้าเกิดทางจิตเวชเองเราแบ่งเป็น4กลุ่มใหญ่ๆนะครับกลุ่มแรกก็คือเรื่องเกี่ยวกับพัฒนาการกับการเรียนรู้
ค่ะ
กลุ่มนี้โรคอะไรบ้างอย่างเช่นออทิสติกก็คือปัญหาตั้งแต่เล็กๆเลยพัฒนาการเขามีปัญหาบกพร่องบางจุด
อืม ค่ะ
หรือทางสติปัญญาบกพร่อง
ค่ะ
นะครับกลุ่มที่2ก็เป็นเรื่องอารมณ์
อืม
เรื่องอารมณ์อะไรอย่างเช่นซึมเศร้าเด็กๆก็ซึมเศร้าได้
ค่ะ อืม
หรือเป็นโรควิตกกังวลนะครับหรือว่าเป็นโรคเขาเรียกว่าอารมณ์แปรปรวน
ค่ะ ค่ะ
กลุ่มที่3นะครับที่เราจะเจออีกก็คือ เป็นปัญหาเกี่ยวกับเรื่องพฤติกรรม
อืม
ที่เราเจอบ่อยๆก็คือทุกคนรู้จักเด็ก hyper เด็กสมาธิสั้นกลุ่มนี้พฤติกรรมเขาจะเหมือนกับไม่นิ่ง
อืม ซนมาก
ซนมากหรือเป็นกลุ่มหนึ่งเขาเรียกว่าเป็นมากจนแบบเขาเรียกเป็นเด็กเขาเรียกพฤติกรรมก้าวร้าวเกเรรุนแรงอันนี้ก็เป็นกลุ่มหนึ่งทางจิตเวชเหมือนกัน
อืม อืม ค่ะก็เป็น4กลุ่มใหญ่ๆ
นะครับ อีกกลุ่มหนึ่งคือกลุ่มที่ 4ก็คือเรื่องปัญหาความสัมพันธ์กับคนรอบข้าง
กลุ่มหนึ่ง อืม
อย่างเช่นก็อาจจะมีปัญหาเรื่องการแยกจากคุณพ่อคุณแม่ไม่ได้อย่างเช่นเราเจอหลายครั้งเนี่ยช่วงนี้เปิดเทอมเนี่ย
อืม ค่ะ
ไปโรงเรียนเนี่ยเด็กก็จะแบบ
ร้องกระจองงอแง
จะงอแงแยกจากแต่บางคนก็เป็นโรคแต่บางคนก็ไม่ถึงกับเป็นโรค
อืม
นะครับ
ค่ะคืออย่างงี้แล้วเนี่ยเรารู้สึกว่าสำหรับสังคมไทยเราเนี่ยการเราวิเคราะห์ไหมคะว่าเราเป็นโรคไหนกันมากกว่ากันหรือว่า
อืม
โรคไหนที่เราน่าจะเป็นห่วงมากสำหรับเด็กที่
อื
ในภาวะ4กลุ่มที่คุณหมอบอกมา
ม ครับคือถ้าเกิดถามว่าที่ตีตัวเลขว่าเยอะที่สุดอะนะครับก็คงเป็นกลุ่มสมาธิสั้น
ค่ะ
นะครับเพราะเราเจอประมาณสัก 3-5% ในเด็กวัยเรียน
อืม อ๋อค่ะ
นะครับอันนี้จะเจอเยอะที่สุดแต่ว่าการรักษาหรือการดูแลถ้าเกิดเรามีการช่วยเหลือที่มันถูกต้องเนี่ยก็สามารถพัฒนาได้ดีก็กลุ่มนี้ก็อาจจะเป็นเยอะจริงแต่ว่าถ้าเกิดเราดูแลถูกต้องก็ไม่ค่อยน่าห่วงมาก
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับ
อันนี้สาเหตุค่ะหลายๆคนก็อยากจะรู้ว่าทำไมถึงลูกถึงเป็นทำไมเด็กถึงเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะสาเหตุ
ครับผม อืม ครับคือสาเหตุหลักๆเนี่ยหมอจะมักจะคุยกับผู้ปกครองหลายๆท่านนะครับว่า พฤติกรรมของเด็กหรือปัญหาของเด็กคนหนึ่งเนี่ยมันเกิดจาก2ปัจจัยเสมอ
ค่ะ
ปัจจัยแรกคือด้วยตัวพื้นฐานพันธุกรรมของเขา
อืม
พันธุกรรมไม่ได้หมายถึงว่าถ่ายทอดจากพ่อคุณแม่มาสู่ลูกนะครับพันธุกรรมหมายถึงว่าตัว
อืม สิ่งที่เป็นตัวเขาออกมา
ตัวเขา DNA เขายีนเขาเนี่ยมันอาจจะมีความบกพร่องอาจจะในตอนตั้งครรภ์ที่แบบตอนแบ่งเซลล์แบ่งตัวอาจจะมีปัญหาบางจุด
DNA ค่ะ อืม อืม
นะครับอันนี้เป็นพื้นฐานเบื้องต้นที่เราไม่สามารถจะแก้ได้ในหลายคน
ค่ะ
แต่ที่2ที่ทำให้คนหนึ่งเป็นโรคเนี่ยมันคือสิ่งแวดล้อม
มาจากสิ่งแวดล้อมล้วนๆก็มีเหรอคะคุณหมอ
สิ่งแวดล้อมล้วนๆเนี่ยอาจจะไม่ได้ทำให้เกิดแต่ก็อาจจะเป็นไปได้ในบางโรคแต่ว่าคงไม่ใช่ทั้งหมด
อืม อืม อืม
ผมคิดว่ามันคงมียีนบางอย่างที่เป็นตัวกำหนดไว้ก่อน
ค่ะ
แล้วก็ทำสิ่งแวดล้อมไปกระตุ้นมันก็ทำให้เกิดเป็นโรคนั้นชัดเจนขึ้นแต่ถ้าเกิดสิ่งแวดล้อมมันควบคุมได้สิ่งแวดล้อมมันเข้าใจเฮ้ยป้องกันเขาตั้งแต่ต้นๆเนี่ย
ค่ะ อือฮึ ค่ะ อืม
อาจจะไม่เป็นโรคนั้นก็ได้
อืมค่ะ
นะครับ คือทุกอย่างเนี่ยหมอว่ามันเกิด2อันคูณกันเสมอคืออาจต้องมียีนบางอย่างที่มันมีปัญหาในสมองในตัวเขา
ค่ะ อือฮึ ค่ะ
คูณกับสิ่งแวดล้อมที่มันกระตุ้นทำให้เกิดอาการของโรคเด่นชัดขึ้น
อืมเหมือนอย่างเช่นบางคนอาจจะมียีนอะไรอยู่แล้วที่เขาบอกว่าดูทีวีแล้วสมาธิสั้น
ครับผม
อันนั้นมาจากสิ่งแวดล้อมล้วนๆหรือมันก็ต้องมียีนด้วยบางคนเด็กบางคนดูทีวีก็ไม่เห็นสมาธิสั้น
อืม ใช่ๆคือหลายๆคนจะชอบพูดเทอมตอนนี้มันก็จะมีคำว่าสมาธิสั้นเทียมขึ้นมานะครับซึ่งถ้าเกิดเราบอกเป็นโรคสมาธิสั้นนี่เป็นสมาธิสั้นจริงๆเนี่ยมันคงมีปัญหาในสมองบางอย่าง
ค่ะ ค่ะ อืม
แล้วการดูแลหรือการอะไรต่างๆเนี่ยมันก็คือการดูทีวีหรือการเล่นเกมมันคงทำให้อาการมันเป็นเยอะขึ้นชัดเจนแต่ถ้าเกิดสมมุติเป็นสมาธิสั้นเทียมก็คือ
ค่ะค่ะ อืม
อย่างที่ถามเมื่อกี้ครับก็คือมันเหมือนกับเป็น เป็นเรื่องพฤติกรรมอย่างเดียวแต่ถ้าเกิดสมมติปรับพฤติกรรมบางอย่างมันก็หายไปได้แต่ถ้าเกิดเป็นโรคสมาธิสั้นจริงๆมันเป็นจากในสมอง
อืม อืม อืม
นะครับไม่ได้เป็นจากสิ่ง
เราจะดูรู้ได้ไงคะว่าเทียมหรือจริงอะคุณหมอ
อยู่จากการฝึกถ้าเกิดเราฝึกเรารักษาไปสักพักเนี่ยกลุ่มที่เป็นเทียมเนี่ยแป๊บเดียวเนี่ยปรับพฤติกรรมถ้าเกิดเอาจริงๆเนี่ยมันจะดูดีขึ้นเร็วเลย
ค่ะ ค่ะ
แต่ถ้าเกิดกลุ่มที่เป็นโรคเนี่ยเราก็รู้ว่าพอเป็นโรคแล้วเนี่ยมันคงไม่ได้รักษาง่ายมันก็มีปัญหาถึงแม้เราจะทำเต็มที่มันก็อาจจะแบบต้องใช้เวลามากกว่า
อืม อืม ค่ะ ค่ะ
นะครับอันนี้ที่เราแยก
แล้วเราจะสังเกตได้ยังไงคะว่าลูกของเราหรือว่าบุตรหลานหรือเด็กเนี่ยจะเป็นโรคใดโรคหนึ่งความบกพร่องใดบกพร่องหนึ่งใน4กลุ่มหลักๆที่คุณหมอบอกอะค่ะ
อืม ครับผมคือคงต้องไล่ตั้งแต่ช่วงอายุเลยนะครับคือถ้าเกิดแรกๆเลยเนี่ยสิ่งที่เราจะเห็นก่อนคือกลุ่มพัฒนาการมีปัญหา
ค่ะ
คือเราก็ต้องคอยติดตามพัฒนาการของลูกเรานะครับตั้งแต่ บางคนก็ตั้งแต่3เดือน6เดือนเราก็จะรู้แล้วล่ะไปฉีดวัคซีนก็จะแบบคุณหมอก็จะประเมินพัฒนาการให้ด้วย
อืม อืม
อย่างเช่นถ้าเกิด6เดือนยังไม่ค่อยนั่งเท่าไรหรือขวบหนึ่งยังไม่เดินไม่ยืนเนี่ยก็ต้องเฝ้าระวังแล้วหรือถ้าเกิดขวบกว่าๆเอ๊ะเริ่มจะไม่พูด
ค่ะ อืม อืม อืม
เราก็ต้องมาดูแล้วว่าเอ๊ะเขามีปัญหาพัฒนาการอะไรหรือเปล่าซึ่งอันนี้เราต้องรีบไปให้คุณหมอช่วยตรวจประเมิน
ค่ะ อืมค่ะ
นะครับคือถ้าเกิดในกลุ่มพัฒนาการในช่วงเล็กๆ3-4ขวบปีแรกเนี่ยหมอแนะนำว่าให้ตามพัฒนาการที่เราจะมีสื่อต่างๆที่ออกอยู่แล้วอาจจะมีแผ่นสมุดคู่มือคุณพ่อคุณแม่ที่ตอนคลอดนะครับ
ค่ะ ค่ะ ว่ากี่ขวบจะคว่ำได้เดินได้ยืนได้พูดได้
ใช่ๆใช่คือต้องเช็กตรงเนี้ยถ้าเกิดเราเช็กตรงนี้ได้ดีเนี่ยมันก็จะทำให้ลูกเราไม่เสียโอกาสเพราะบางคนไม่ได้เช็กกะว่าดูๆไปตามธรรมชาติซึ่งเขาไม่ได้เช็กจริงๆตามหลักการที่มันควรจะเป็นเนี่ย
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
บางทีกว่าจะมาถึงก็สายไปแล้ว
เพราะบางทีก็คิดว่าเด็กปากหนัก
ใช่ๆ
ยังไม่พูดอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าเด็กผู้หญิงมักจะเดินเร็วเด็กผู้ชายมักจะเดินช้า
ใช่ อะไรอย่างเงี้ยครับ
อะไรประมาณนั้น
ซึ่งมันเป็นความเชื่อซึ่งจริงๆแล้วเราคงต้องเช็กจริงๆจังๆมากกว่า
อืม
ซึ่งเรามีคู่มือตรงนี้เป็นมาตรฐานอยู่แล้วถ้าเกิดเราสงสัยเอ๊ะลูกเราเริ่มหลุดๆไปแล้วเราก็คงจะต้องให้หมอช่วยประเมินตรวจพัฒนาการเพิ่มเติมว่ามันเป็นยังไงมันดีไม่ดียังไงบ้าง
ค่ะ อืม ให้หมอ อืม
ครับผม
หมอก็ต้องเป็นหมอทางด้านจิตเวชด้วย
คือจริงๆแล้วจะมีคุณหมออยู่2กลุ่มนะครับคือจิตแพทย์เด็กเนี่ยค่อนข้างจะน้อยในประเทศไทยถ้าเกิดหมอแนะนำก็คือในเบื้องต้นกลุ่มนี้เนี่ยคุณหมอกุมารแพทย์ทั่วๆไปก็สามารถเช็กตรวจประเมินได้ก่อนในเบื้องต้นแล้วถ้าเกิดคุณหมอทางกุมารแพทย์สงสัยคุณหมอก็จะส่งต่อมาหรือคุณหมอก็จะแนะนำว่าจะต้องปฏิบัติยังไงต่อได้
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ อืมค่ะแล้วมันมีสาเหตุอะไรที่เราบ่งบอกได้ไหมคะว่าลูกเราจะเป็นอย่างเช่นดาวน์ซินโดรมเนี่ยเราจะตรวจโครโมโซมได้ว่าถ้าโครโมโซมเป็นแบบนี้ถึงจะเป็นอะไรอย่างเงี้ยเราจะมีอะไรบอกได้ตั้งแต่ตอนคุณแม่ตั้งครรภ์ไหมคะคุณหมอ
ครับผม ครับผม ครับ ครับ อืมคือถ้าเกิดเป็นโรคพันธุกรรมอย่างดาวน์ซินโดรมเนี่ยเราจะเช็กได้แต่ถ้าเกิดเป็นออทิสติกสมาธิสั้นเนี่ยณปัจจุบันเองเนี่ยยังไม่มีตัวที่มันตรวจเช็กได้ขนาดนั้น
ค่ะ ค่ะ อืม อ๋อเหรอคะ
เราก็คงต้อง
ต้องลุ้นเอาเองเหรอคะคุณหมอ
ก็ไม่ถึงกับลุ้นอย่างงี้หมอจะบอกทุกคนว่าคือถามว่าทำยังไงหลายๆคนที่มาด้วยคนแรกเอ๊ะมีปัญหาแล้วเนี่ย
<chuckles> ค่ะ
ก็คือ
คนที่ 2จะเป็นไหม
จะใช่ๆเราก็ต้องบอกว่าจริงๆแล้วการสิ่งที่สำคัญที่สุดอะนะครับที่เราต้องทำก็คือดูแลสุขภาพตอนตั้งครรภ์ให้ดีที่สุดเอาให้พร้อมดูแลให้สมบูรณ์แข็งแรง
อืม
คือนอกจากนั้นปัจจัยอื่นเราก็คงดูแลสุขภาพทั่วๆไปมากกว่า
ค่ะ อืม
เราไม่สามารถจะไป เจาะน้ำคร่ำอะไรดูว่ามันเป็นยังไงบางทีมันยังไม่มีวิทยาการถึงขั้นนั้น
อืม และพันธุกรรมล่ะคะคุณหมออย่างเช่นการสืบสายพันธุ์
ครับผม
จากปู่ย่าตายายพ่อแม่เนี่ย
อืม
มีไหมคะ
ก็มีอะครับคือหลายๆโรคเนี่ยเขาจะเจอว่าพอมีพ่อแม่เป็นหรือญาติพี่น้องสายตรงเป็นเนี่ยก็จะมีโอกาสเป็นกลุ่มเสี่ยงมากกว่า
ค่ะ ก็คือถ้าเป็นอย่างนั้นเราก็ถือว่าเป็นกลุ่มเสี่ยง
ครับผม
ก็ต้องเฝ้าระวัง
ใช่คือถ้าเกิดเป็นกลุ่มเสี่ยงเนี่ยหมอแนะนำว่าถ้าเกิดเราเห็นอะไร
อืม
ผิด
อืม
นิดหน่อยเนี่ยเรารีบไปตรวจเลย
อืม
คือถ้าเกิดคนที่เป็นกลุ่มเสี่ยงอยู่แล้วมีแนวโน้มที่เอ๊ะญาติพี่น้องเป็นหรือว่าเป็นพี่เป็นแล้วอะไรอย่างเงี้ยเราก็รีบพามาเลย
ค่ะ
นะครับอันนั้นจะดีที่สุด
ค่ะ
ซึ่งส่วนใหญ่หมอเองในทางปฏิบัติเนี่ยหมอก็จะบอกว่าถ้าเกิดสมมุติคุณพ่อคุณแม่จะมีสมมุติคนแรกเกิดเป็นขึ้นมาสมมุติคนที่2จะตั้งครรภ์
ค่ะ อืม
พอคลอดออกมาปุ๊บหมอก็จะว่าเออทุกครั้งที่มาเจอกันก็ให้เอาน้องมาด้วย
ดูได้เลย
ดูก็คือช่วยกันดูคือหมอคิดว่าอาจจะไม่ดูได้วันแรกเลยแต่ว่าถ้าเกิดเราดูสักระยะหนึ่งอาจจะเห็นว่าเขาผิดปกติตรงไหนจะได้รีบรักษาเลยไม่ต้องรออยู่ว่าเฮ้ย
อืม ค่ะ อืม อืม
เหมือนกับรอจนแบบมีปัญหาแล้วค่อยพามาดูก็ได้เรารีบมาตรวจประเมินตั้งแต่เบื้องต้น
อืม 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 ค่ะ
ครับผม
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมาดูกันค่ะว่าวิธีการรักษาวิธีการดูแลเด็กกลุ่มที่เป็นจิตเวชนั้นจะทำอย่างไรนะคะช่วงหน้าค่ะช่วงนี้พักสักครู่ค่ะ
การใช้แมลงตามธรรมชาติไล่ศัตรูพืชแทนยาฆ่าแมลงของชาวบ้านน้ำเป็นเนี่ยเป็นหนึ่งในหลายวิธีนะคะ ที่ชาวบ้านแถวนี้เขาใช้จัดการกับธรรมชาติค่ะ ซึ่งอยากจะบอกนะคะว่าได้ผลดีมากๆเลยล่ะค่ะ
ถ้าเกษตรกรใช้แต่สารเคมีหรือยาฆ่าแมลงคงจะไม่ดีแน่นะครับ จะมีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมทั้งดินทั้งน้ำเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยเลือกที่จะหันมาใช้ตัวห้ำซึ่งเป็นแมลงตัวเล็กซึ่งสามารถกินแมลงศัตรูพืชต่างๆได้มากมายนะครับทำให้เราเนี่ยไม่ต้องเสียเงินมากมายไปซื้อสารเคมีต่างๆนะครับ
ชาวตำบลน้ำเป็นรู้จักการไม่ใช้ยาฆ่าแมลง ทำให้อากาศที่นี่ดีส่งผลต่อคนสัตว์ต้นไม้ที่อยู่รอบในเขตป่าเขาชะเมา ผมหวังว่าอนุชนรุ่นหลังคงจะสืบสานสืบทอดสิ่งที่เราทำต่อไป
ตลอดวงชีวิตมันเนี่ย มันกินแมลง
ทุกวันนี้นะคะ ชาวบ้านน้ำเป็นเป็นสุขขึ้นมาได้ เพราะเขารู้จักที่จะเรียนรู้อยู่กับธรรมชาติใกล้บ้าน ในแบบที่รักษาและใส่ใจสิ่งแวดล้อมค่ะ
เพราะสิ่งแวดล้อมอยู่รอบตัวเราจึงไม่ยากที่วันนี้เราจะช่วยกันดูแล ร่วมแบ่งปันเรื่องราวดีๆ จากกลุ่มปตท.
กลับมาสนทนากันต่อค่ะคุณหมอคะมีคนบอกว่าการเป็นเด็กไม่ว่าจะเป็นออทิสติกสมาธิสั้น LD ไม่มีทางรักษาได้ไม่มียารักษาได้ไม่สามารถรักษาได้
ครับ ครับ ครับ
ให้หายขาดจริงไหมคะ
คือณปัจจุบันเนี่ยเรายังบอกว่าหายขาดไม่ได้แต่ถามว่าเรารักษาให้ดีขึ้นได้ไหมดีขึ้นได้ดีขึ้นขนาดไหนนะครับ
ค่ะ ได้แค่ไหน
โอ้ดีขึ้นขนาดก็คือจบปริญญาสามารถจบเป็นด็อกเตอร์ก็มีหลายๆคนนะครับเป็นหมอเป็นวิศวกรก็มีหลายๆคน
จริงเหรอคะ อืม
แล้วก็สามารถจะไปใช้ชีวิตประกอบชีวิตประกอบอาชีพได้ตามปกติได้
โดยที่คนอื่นอาจจะไม่รู้ว่าเป็น
ใช่ครับ
ขนาดนั้นเลยนะคะ
ได้ครับได้ขนาดนั้นเลยครับ
อ๋อ
แล้วจริงๆเรามองว่าเอ๊ะโรคจิตเวชพอบอกรักษาไม่หายหมายถึงว่าเอ๊ะ
ค่ะ
อาการมันต้องแย่ตลอด
ค่ะ
คือบางทีมันอาจจะเหลือบางนิดๆหน่อยๆนะครับที่มันอาจจะมีติดอยู่บ้างแต่ถามว่าเขาก็สามารถอยู่ในสังคมใช้ชีวิตได้ตามปกติ
อืม ค่ะ อืมค่ะจริงๆแล้วเนี่ยการฝึกเด็กไม่ว่าจะเป็นเด็กแบบกลุ่มไหนก็ตามนะคะคุณหมอนอกจากการฝึกแล้วเนี่ยการใช้ยา
นะครับ ครับผม
อันนั้นใช้ยารักษาได้บ้างไหมคะ
คือยาเนี่ยหมอจะมองว่าเป็นแค่ส่วนช่วยเฉยๆมันไม่ได้เป็นตัวหลักในการรักษาโรคทั้งหมดนะครับบอกเลยว่าโรคทางจิตเวชเด็กเนี่ยไม่ได้กินยาแล้วหาย
ค่ะ อืม
หมอจะบอกคุณพ่อแม่หลายๆคนว่าไม่ได้กินยาแล้วหายนะ
ค่ะ
สำคัญเลยคือการฝึกแต่ยาเป็นแค่ตัวช่วยเราให้เราฝึกเขาได้ง่ายขึ้น
ค่ะ อืม อืม
ทำกับเขาได้เหมือนกับฝึกกับเขาได้คล่องขึ้นง่ายขึ้นสะดวกขึ้น
ยาเหมือนไปกดประสาทเหรอคะคุณหมอให้เขาแบบให้เขามีสมาธิให้เขาจดจ่อือย่างงั้นเหรอคะคุณหมอ
อ ม คือไม่ได้ถึงกับได้กดประสาทนะครับจริงๆแล้วยาเนี่ยมันเป็นยาทำให้เขามีการจดจ่อมีสมาธิได้มากขึ้น
อืม จดจ่อ อืม
คือหลายๆคนบอกเอ๊ะกดประสาทคือจะต้องซึม
ค่ะ
แต่เด็กสมาธิสั้นหลายๆคนเนี่ยถ้าเกิดเราดูเขากินยาแล้วปุ๊บเนี่ยจะเห็นเลยว่าเขากินยาแล้วเขาเรียนได้ดีขึ้น
ใช่เขาเก่งไปเลยค่ะ
ใช่คือหมอเคยเจอหลายเคสคือจากที่สุดท้ายของห้องมารักษาโอเคคุณพ่อแม่ปรับพฤติกรรมด้วยแล้วกินยาร่วมด้วยเนี่ยขึ้นเป็นที่1ที่2ของห้องเลยก็มี
ค่ะ ค่ะ อืม
ถามว่าตรงนี้ยังไงก็คือถ้าเกิดเราบอกว่าเขาซึมจากยาเนี่ยเขาน่าจะเรียนไม่รู้เรื่องแต่ถ้าเกิดเขากินยาแล้วเอ๊ะเขามีสมาธิดีขึ้นดีขึ้น
ค่ะ ค่ะ เขาดูนิ่ง เราก็เลยรู้สึกว่าเขาซึมเพราะเราไม่เคยเห็นเขานิ่ง
ใช่ๆใช่นั่นแหละนั่นคือสิ่งหนึ่งที่ทำให้หลายๆคนเข้าใจผิดว่าเฮ้ยกดให้ลูกซึมให้ลูกนิ่งแต่จริงๆมันไม่ใช่จริงๆแล้วคือมันเป็นทำให้เขามีสมาธิเพราะเด็กสมาธิสั้นเนี่ยเขาไปกับสิ่งเร้าเยอะการกินยาเหมือนมันตัดให้เขาแบบไม่สนใจสิ่งเร้ามากเขาจะมีสมาธิได้มากขึ้นอย่างเงี้ยครับคือตัวอย่างแต่ถามว่าถ้าเกิดยาหมดฤทธิ์คืออันนี้ต้องบอกว่ายาสมาธิสั้นเนี่ยมันไม่ได้อยู่กับตัวเขาตลอด
อืม ค่ะ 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 อืม ค่ะ อืม ค่ะ
กินปุ๊บ3-4ชั่วโมงก็หมดฤทธิ์
ค่ะ
คือถ้าเกิดเขากินยาแล้วเขาไม่ได้ฝึกอะไรเลยพอยาหมดฤทธิ์ปุ๊บเขาก็จะเหมือนเดิม
อืม เขาควบคุมตัวเองไม่ได้
ใช่นั่นคือปัญหาคือหมอว่ากินยาแล้วปุ๊บก็ยังไงก็ต้องฝึก
อืม
เพื่อในระยะยาวจะไม่ต้องกินยาไปตลอดชีวิต
อืม เพราะฉะนั้นคนเป็นสมาธิสั้นหรือคนที่เริ่มกินยาเนี่ยไม่ได้แปลว่าเขาต้องกินยาไปตลอดชีวิตจนเขาโตเป็นผู้ใหญ่หรืออะไรก็ตาม
ใช่ครับบางคนก็ดีขึ้นก็หยุดยาได้ไม่จำเป็นต้องกินยาไปตลอดชีวิตนะครับ
อืมค่ะ การรักษาไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่ที่สำคัญที่สุดที่คุณหมอบอกการรักษาในโรงพยาบาลหรือในสถาบันการรักษาของรัฐหรืออะไรต่างๆเนี่ยบุคลากรทางการแพทย์เนี่ย
ครับผม ครับผม
ที่คุณหมอบอกว่าจิตแพทย์เด็กมีน้อยมากเนี่ยจริงๆแล้วประเทศไทยเราประสบปัญหาเรื่องนี้กันเยอะไหมคะ
ครับผม <chuckles> อืมคือณปัจจุบันเองเนี่ยการเข้าถึงบริการถ้าเกิดลงไปในชุมชนจริงๆตามต่างจังหวัดอะไรก็ตามเนี่ยนะครับค่อนข้างจะน้อยบริการทางด้านจิตเวชเด็กและวัยรุ่นเนี่ยคือ
ค่ะ อืม ค่ะ
เหมือนกับเขาก็จะให้ความสำคัญในโรคทางกายก่อน
อืม
คือเราก็เข้าใจคืออย่างประเทศเราเนี่ยก็คงโรคทางกายเป็นหลักอยู่แล้วล่ะแต่ว่าโรคทางจิตเวชเด็กและวัยรุ่นก็จะมีบริการน้อยลงไปเรื่อยๆตามเมืองที่แบบค่อยๆเล็กลงไปเรื่อยๆ
ค่ะ ค่ะ อืม อืม ค่ะ
ก็ทำให้การกระจายบริการตรงนี้ไม่ค่อยดีเท่าไร
อืม
ตอนนี้พยายามคือทางกระทรวงสาธารณสุขเองกรมสุขภาพจิตเองเนี่ยก็พยายามจะ
ค่ะ
จะวางแผนตรงนี้ให้แบบมีการลงบริการพื้นที่ที่มันมากขึ้น
ค่ะ
ลงไปสู่รพสตลงไปสู่โรงพยาบาลอำเภอโรงพยาบาลชุมชนมากขึ้น
อืม
นะครับก็คือพยายามให้เขาได้มีโอกาสคัดกรองเด็ก
อืม
รู้จักฝึกกระตุ้นเด็กเบื้องต้นก่อนเพื่อให้เด็กไม่เสียโอกาส
อืม อืม
แต่ถ้าเกิดเป็นเคสที่ยากๆหรือหนักๆก็คงต้องส่งมาตามระบบเข้ามาสู่โรงพยาบาลที่ใหญ่ขึ้น
ค่ะ ค่ะ
ครับผม
หมอเคยมีเคสไหมคะว่าระหว่างอาจจะอาการใกล้เคียงกันอันนี้ฝึกกับไม่ฝึกเนี่ยมันแตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัดแค่ไหนโตขึ้นไปคุณภาพชีวิตเด็กจะเป็นยังไงต่างกันแค่ไหนคะคุณหมอ
อ๋อ โอเค ชัดเจนเลยครับเพราะจริงๆหมอดูเด็กหลายๆคนนะครับตอนแรกๆมาเนี่ยเอายกเคสออทิสติกเป็นตัวอย่าง
ค่ะ ค่ะ
คือมา2คนพร้อมกันเลยประมาณสัก2ขวบกว่าๆ3ขวบอาการก็ไม่ได้เยอะมากมีนิดๆหน่อยๆคืออาจจะมีปัญหาเรื่องสังคมเรื่องพูดบ้าง
ค่ะ
คือครอบครัวหนึ่งเนี่ยเขารู้สึกว่าลูกไม่ได้เป็นอะไรเยอะแต่บอกเขาเป็นออทิสติกเหมือนกันนะครับเขาบอกว่าดูลูกไม่เป็นอะไรเยอะ
อืม บางคนยอมรับไม่ได้
ด้วยส่วนหนึ่งแต่อีกส่วนหนึ่งเขาบอกก็ไม่เห็นเป็นอะไรมากเขาก็เลยไม่ได้มาฝึกต่อเนื่องเขาก็หายไป
ค่ะ ค่ะ
3-4 ปีมาถึงประมาณที6ขวบ
อืม
ตอนนี้อาการแย่แล้ว
อืม
อาการแย่คือเริ่มจะแบบยังคุยสื่อสารไม่ได้เข้าสังคมก็แปลกๆเล่นกับเพื่อนก็ไม่เป็น
อืม ค่ะ
คือการที่เด็กจะพัฒนาได้ดีในช่วง 3 ปีที่ผ่านมาเขาปล่อยไว้บอกไม่เป็นไรเลี้ยงดูตามปกติพอมา
อืม
6-7 ขวบปุ๊บปัญหามันเริ่มเยอะคราวนี้มันจะรักษาได้ยาก
อืม
ก็จะปรับพฤติกรรมกว่าจะเปลี่ยนอะไรต่างๆมันก็ค่อนข้างจะยากแหละเสียโอกาสเด็ก
อืม
แต่อีกคนนึงเนี่ยอายุพอๆกันเลย 2-3 ขวบเหมือนกัน
ค่ะ
เขามาปุ๊บแต่เขาแม่รู้สึกว่ามันมีปัญหาเขาก็พยายามจะฝึกกระตุ้นพัฒนาการหมอเจอว่าอีกทีตอน6ขวบหมอประเมินแล้วหมอยังกลับไปพลิกแฟ้มดูหลายๆครั้งเลยครับว่าเอ๊ะตอนนั้นหมอวินิจฉัยเขาผิดหรือเปล่า
ค่ะ อืม
คือในปัจจุบัน 6-7 ขวบเนี่ยเขาดูปกติมากเลยเขาดูเหมือนกับเฮ้ยเหมือนเด็กปกติเลยเขาดูแบบไม่เห็นจะมีปัญหาณตอนปัจจุบัน
อ๋อ ค่ะ อืม
6-7 ขวบเนี่ยหมอดูว่าเขาดีขึ้นเยอะนี่ครับตัวอย่าง
อืม มาจากการใส่ใจฝึกฝน
ใช่เลยครับ
อืม
คือพอเราไปตามเคสหลายเคสเราเจอว่าการใส่ใจฝึกฝนของพ่อแม่เป็นสิ่งสำคัญที่สุด
ค่ะ
งั้นโปรแกรมที่เราใส่ให้ส่วนใหญ่เนี่ยเราจะให้พ่อแม่มีทักษะในการฝึกลูกให้ได้
อืม อืม
เมื่อพ่อแม่มีทักษะแล้วเอาไปพัฒนาลูกต่อที่บ้านแล้วตามดูเป็นระยะเนี่ยหมอเจอว่าอันนี้เป็นโปรแกรมที่ดีที่สุดที่จะช่วยเด็กได้
ค่ะ ค่ะ
ในปัญหาทางด้านทุกอย่างของจิตเวชเด็ก
ค่ะแต่พ่อแม่หลายคนค่ะคุณหมอคือถ้าจะให้มานั่งฝึกหรือดูแลลูกตลอดเวลาเนี่ยแล้วลูกกลุ่มนี้ถ้าเข้าสังคมไม่ได้เนี่ย
ครับผม
มันไม่มีทางช่วยอื่นไหมคะคุณหมออย่างเช่นคือพ่อแม่จะลาออกจากงานเพื่อมาดูแลลูกอย่างเดียวมันเป็นไปไม่ได้ในสังคมปัจจุบันอย่างเงี้ยค่ะคุณหมอมันจะมีทางออกที่ดีให้กับพ่อแม่ไหมคะ
อืม อืมๆๆ ใช่ๆๆครับผม ครับ คือเนี่ยครับที่เราพยายามจัดโปรแกรมต่างๆคือเราก็รู้ว่าต้องกระจายให้ทั้งโรงเรียนแล้วส่วนชุมชนที่เข้าใจเนี่ยช่วยกันดูแลด้วย
ค่ะ ค่ะ
คือก็อยากพยายามกระจายข้อมูลไปที่โรงเรียนว่าอาจารย์จะมีห้องเรียนคู่ขนานหรือการเข้าไปเรียนร่วมยังไงได้บ้างอันนี้คือสิ่งที่เราต้องให้ความช่วยเหลือนะครับ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
อย่างที่เห็นเลยคือเราก็ไม่ได้อยากให้พ่อแม่ต้องลาออกจากงาน
ค่ะ
แต่หมอคิดว่าสำคัญคือเราจะให้พ่อแม่มีทักษะระดับหนึ่งโอเคช่วยฝึกในระดับหนึ่งที่แบบมีเวลาอยู่กับเขาอีกส่วนหนึ่งอาจจะเป็นหน้าที่ของโรงพยาบาลหรือโรงเรียนที่ต้องช่วยกัน
อืม ค่ะ ค่ะ
นะครับในการช่วยดูแลเด็กกลุ่มนี้ด้วย
ค่ะคือมันก็ต้องเป็นนโยบายระดับ ระดับประเทศเช่นเดียวกันเพราะว่าหลายๆโรงเรียนก็ปฏิเสธเด็กที่มีปัญหาเหล่านี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ครับผม คือถามว่ากระทรวงศึกษาธิการมีนโยบายไหมมีคือเขาพยายามให้เด็กเรียนร่วมแต่ก็ติดปัญหาก็คือบุคลากรเนี่ยครับ
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
บุคลากรก็คือ
นอกจากหมอแล้วก็ยังมีบุคลากรครูที่ขาดแคลน
ครู ใช่ๆ ใช่ครับ
อืม
ครูการศึกษาพิเศษหรือครูที่เขาจะเข้าใจเด็กกลุ่มนี้เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ก็อาจจะไม่ได้เยอะ2 ก็คือคุณครูที่อยู่ในโรงเรียนเองก็ตามเนี่ย
อืม ค่ะ
ก็มีใจนะครับหมอเคยไปสัมผัสกับคุณครูหลายๆท่านก็คืออยากจะช่วยเด็กแต่ด้วยภาระงานที่เยอะอะครับ
ค่ะ อืม ภาระเยอะอีก
คือเด็ก1ต่อ 40คน50คนในห้องอะไรอย่างเงี้ยครับคุณครูก็ไม่ไหวแล้ว
อืม ก็ไม่ไหวแล้วขนาดเด็กปกติอืม
<laughs> ใช่ก็คืออันเนี้ยมันเป็นปัญหาคือมันเหมือนกับเป็นที่เราต้องช่วยกันในเรื่องบุคลากรที่จะเข้าใจทางด้านนี้เพิ่มขึ้น
อืม อืม ค่ะ ค่ะอีกทางค่ะคุณหมอคือสังคมคือบางทีพ่อแม่
ครับผม
ที่มีลูกเป็นเด็กปกติก็ไม่อยากให้มีเด็กที่เป็นเด็กพิเศษมาเรียนร่วมด้วยเพราะว่ารู้สึกว่าจะแบ่งปันทุกอย่างไปจากคุณครูความใจหรืออะไรตรงนี้สังคมก็ต้องเข้าใจด้วยการที่จะทำให้สังคมยอมรับเด็กกลุ่มนี้ได้เพราะอย่างน้อยถ้าไม่มีพ่อแม่อยู่เขาก็ต้องเติบโตไปในสังคมอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ครับผม อืม ครับผม ใช่ครับ คือหมอว่าการให้โอกาสเป็นสิ่งสำคัญที่สุดในสังคมเราอะครับเพราะว่าถ้าเกิดเรามองดูว่าถ้าเกิดสมมุติเราโดนกีดกันว่าเด็กพิเศษต้องมาอยู่ของเขาที่ของเขาเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
แต่ในที่สุดนะเขาก็ต้องกลับมาอยู่ในสังคมอยู่ดี
อืม
เขาต้องกลับมาอยู่กับพวกเราอยู่ดีถ้าเกิดเรารีบฝึกตั้งแต่วันนี้ต่อไปอนาคตเขาจะไม่สร้างปัญหาให้สังคมมากขึ้น
ค่ะ อืม
แต่ถ้าเกิดเขาไม่ฝึกณวันนี้เราแยกเขาไปตลอดแล้วเขาไม่เคยฝึกเข้าสังคมเลยไม่อยู่สังคมไม่ได้
ค่ะ อืม อืม
ในอนาคตเขาอาจจะเป็นผลย้อนกลับมา
อืม
กับลูกของเราในอนาคตก็ได้ว่าเฮ้ย เขาจะมาทำอะไรบางอย่างที่มันอาจจะมีปัญหาก็ได้ถ้าเกิดเราไม่รีบฝึกตั้งแต่วันนี้ให้เขารู้จักการอยู่ในสังคมที่มันถูกต้อง
ค่ะท้ายสุดอยากให้คุณหมอฝากผู้ชมทางบ้านค่ะว่าถ้าเราจะทำให้ลูกเราเป็นเด็กที่เรียนดีไม่มีปัญหาที่จะอาจจะเป็นเทียมก็ได้สมาธิสั้นเทียมหรืออะไรก็ตามเนี่ย
ครับ ครับผม ครับผม
เราควรจะต้องดูแลเลี้ยงดูเขาอย่างไรคะ
ครับคือผมว่าสำคัญที่สุดนะครับคือการดูแลเด็กทุกคนอะนะครับคือไม่ใช่เฉพาะเด็กที่มีปัญหานะครับคือ1เลยคุณพ่อคุณแม่ก็ต้องให้ความรักและความใส่ใจ
ค่ะ อืม ค่ะ
กับเขานะครับมีเวลาให้เขานะครับอันนี้สำคัญที่สุดถ้าเกิดเรารู้จักลูกเราเนี่ยเราจะช่วยแก้ปัญหาได้แต่ถ้าเกิดเรานานๆเจอลูกทีหรือไม่รู้จักคุยกับลูกเลยว่าลูกมีปัญหาอะไรเนี่ยเราก็จะไม่สามารถช่วยเขาได้หมอว่านี่สำคัญที่สุดคือการดูแลเอาใจใส่การมีเวลาให้ลูก
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับซึ่งบางคนเอ๊ะบอกว่าเราต้องทำงานเราก็ต้องทำนู่นทำนี่ด้วย
อืม อืมอย่ามีข้ออ้างเยอะ <chuckles>
คือไม่ใช่ข้ออ้างแต่หมอคิดว่าคือเวลาให้ลูกเนี่ยไม่จำเป็นต้องแบบอยู่ทั้งวัน เพราะจริงๆการอยู่ทั้งวันแล้วไม่ได้ทำอะไรกับเขาที่มันเป็นสิ่งที่พัฒนาเขาเนี่ยก็ไม่มีประโยชน์หมอคิดว่าเวลาที่มีคุณค่าเนี่ย15นาทีหรือครึ่งชั่วโมงต่อวันเนี่ยผมว่าคุณพ่อคุณแม่ทุกคนสามารถทำได้
อืม ที่มีค่า อืม อืม อืม
ไม่ใช่เรื่องยากผมว่าเอ๊ะมีเวลาหมายถึงว่าต้องอยู่เป็นชั่วโมง2ชั่วโมงผมว่าไม่ใช่เลย
ค่ะ
แค่เอาใจใส่เขาคุยกับเขาสักวัน10นาที15นาทีก็ยังดี
เรียกว่านาทีทองแล้วกัน
เออใช่ตรงเนี้ยหมอคิดว่าสำคัญที่สุดหมอว่า10นาที15นาทีเราทำได้อยู่แล้วล่ะ
อืม ค่ะ
แค่พอเจอหน้าลูกเออทักทายลูกเป็นยังไงแล้วดูลูกเอออ่านหนังสือเขียนหนังสือหมอคิดว่าถ้าเกิดเราประเมินตรงนี้ได้เนี่ย
อืม
เราจะเข้าใจลูกและช่วยเขาได้เร็วทันที
ค่ะ
นะครับอันนี้เป็นสำคัญที่สุดคือยิ่งเร็วเท่าไรยิ่งดีในการช่วยดูแลลูก
อืม ค่ะ วันนี้ค่ะต้องขอบพระคุณนายแพทย์ณัฐวัฒน์งามสมุทรจิตแพทย์เด็กและวัยรุ่นโรงพยาบาลสมิติเวชศรีนครินทร์ค่ะ ขอบพระคุณค่ะคุณหมอคะ
ครับสวัสดีครับ
คุณผู้ชมคะวันนี้เวลาของรายการสถานีความคิดหมดแล้วค่ะดิฉันสุริยานุ่นพันธ์ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ